สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คุณผู้หญิงที่เกิดวันที่ 17 กันยายน 2519 นั้น ตรงกับวันศุกร์เดือน 10 ของปีมะโรงมังกรไฟ คุณมีเลข 6 เลข 8 เป็นเลขนำโชค และมีสีเหลืองกับสีทองเป็นสีถูกโฉลก สำหรับคำถามที่คุณถามถึงโชคลาภโดยรวมของชีวิต กับฐานะความมั่นคงในด้านทรัพย์สินเงินทองว่า ในชีวิตจะมีความมั่นคงมากน้อยแค่ไหน และอนาคตในวันข้างหน้าจะมีความสุขสบายอย่างที่ได้คาดหวังเอาไว้หรือไม่นั้น เมื่อเส้นชีวิตในมือข้างขวาปรากฏว่ามีเครื่องหมายหลักฐานของฐานะทางการเงินเกิดขึ้นถึง2ตำแหน่ง ที่ขึ้นคู่กับเส้นวาสนาที่แสดงถึงเครื่องหมายหลักฐานออกมาเหมือนกัน นั่นย่อมแสดงให้เห็นถึงชีวิตของคนที่มีเงินใช้ไม่ขาดมือ เป็นมือที่มีโอกาสมีเงินเข้ามาอยู่เสมอ นี่เป็นโชคลาภของคนที่มีมรดก มีบุญเก่าเก็บให้ได้ใช้สอยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์มาใช้อยู่เสมอ นี่จึงเป็นมือของคนที่มีความสุขกายสบายใจในการดำเนินชีวิต เพราะเส้นที่เกิดขึ้นให้เห็นล้วนเป็นเครื่องหมายของความอยู่ดีกินดี ที่เกิดจากความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินด้วยกันทั้งหมด การมีเครื่องหมายหลักฐานเกิดขึ้นคู่กัน ที่ด้านหนึ่งเกิดกับเส้นชีวิต และอีกด้านหนึ่งเกิดกับเส้นวาสนา และยังมุ่งหน้าไปสู่เนินอาทิตย์ที่แสดงถึงความสำเร็จให้เห็นอีก อีกทั้งมีเส้นพุทธที่ลากยาวมาจากฐานมือขึ้นไปสู่เนินพุธอีกครั้ง จึงปรากฏเห็นเป็นสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมขุมทรัพย์เกิดขึ้นบนเนินอังคาร ที่สื่อความหมายได้อีกว่า ฐานะทางการเงินของคุณ ถึงแม้ว่าหากวันหนึ่งอาจมีช่วงเวลาที่เงินขาดมือไป แต่ไม่นานก็จะมีเงินก้อนใหม่ มีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้ใช้จ่ายได้ดังเดิม ลายมือของคุณนั้นนอกจากโชคที่เกิดจากเส้นวาสนาคู่นี้แล้ว บนเนินพฤหัสยังแสดงให้เห็นอีกว่า นี่เป็นมือของสุภาพสตรีที่มีโชคมาจากหลายทาง มีทั้งโชคจากคู่ที่เป็นเพศชายที่มีฐานะเข้ามาสนับสนุนทางการเงิน ให้มีชีวิตที่มีความมั่นคงยิ่งขึ้น เมื่อเนินพฤหัสในมือทั้งสองข้างต่างก็มองเห็นเครื่องหมายโชคลาภนี้เกิดขึ้นทั้งสองมือ แต่จะอย่างไรก็ตาม การมีสมบัติถือครองนี้ควรมีการบริหารจัดการเงินทองของมีค่าให้ดีด้วย การรู้จักนำเงินไปลงทุนให้เกิดประโยชน์ ก็เป็นโชคอีกอย่างหนึ่งที่เกิดกับมือที่มีเครื่องหมายของความสำเร็จนี้อยู่ในมือทั้งสองข้าง หากเจ้าชะตาบริหารจัดการเป็น ก็ย่อมจะเป็นบุคคลที่มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ดังที่ได้กล่าวไว้ในตอนต้น การเงินการคลังไม่ว่าใครก็ตาม หากปราศจากการเก็บออม แต่กลับมีการใช้จ่ายออกไปมากกว่าเงินที่หาเข้ามาได้ ชีวิตก็ย่อมจะติดขัดได้เช่นกัน เพราะนี่เป็นมือที่เนินเสามองเห็นเป็นร่องรอยของการไหลออกเกิดขึ้นอยู่ด้วย และเหตุการณ์แบบนี้ก็มักจะเกิดขึ้นจากความใจดี ความใจกว้าง หรือบางครั้งใจอ่อน ให้ความช่วยเหลือออกไป แต่ไม่ได้กลับคืนมา หรือได้กลับมาก็ไม่เท่าจำนวนที่จ่ายออกไปนั่นเอง เพราะลายมือที่มีโชคมาจากเพศตรงกันข้ามที่เป็นคู่ส่งเสริมกันนั้น มีโอกาสพบกับเพศชายที่ไม่ส่งเสริมได้ด้วยเช่นกัน หากปรากฏว่าเห็นร่องรอยแบบนี้เกิดขึ้นระหว่างเนินอาทิตย์กับเนินวาสนา และถ้าหากคุณพบว่าฝ่ายชายที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันมาแล้วระยะเวลาหนึ่ง แต่ไม่มีความก้าวหน้าเกิดขึ้น ก็ควรพิจารณาให้ถี่ถ้วนว่าจะตามใจตัวเองเลือกคบกับคนที่เราถูกใจ แต่ความก้าวหน้าไม่เกิดขึ้น หรือจะใช้ชีวิตอยู่กับคนที่ส่งเสริมความมั่นคงจะดีกว่า ที่ถึงแม้บุคลิกของเขาจะไม่ถูกใจเราเท่าไรนัก ส่วนคำถามถึงการมีคู่ครั้งใหม่ของคุณนั้น สุภาพสตรีที่มีเนินสุขสมบูรณ์ พร้อมกับเส้นครอบครัวเกิดขึ้น เป็นคนไม่ขาดคู่อยู่แล้ว และส่วนหนึ่งก็เกิดจากความเป็นคนทันสมัย เป็นคนมีไฟอยู่เสมอ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเสน่ห์ที่มีอยู่กับตัวเองตามธรรมชาติ การได้คู่เป็นเพศชายที่เกิดในปีฉลู ปีขาน ปีเถาะ ปีมะโรงด้วยกัน และปีมะเสง ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นปีที่ส่งเสริมฐานะกันดี การได้คู่เป็นคนปีมะเมียจะมีความยากลำบากในช่วงแรก แต่จะกลับมาดีเอาช่วงหลัง การได้คู่กับคนปีมะแมอาจจะต้องมีการย้ายถิ่นฐานเกิดขึ้น และการได้คู่กับเพศชายปีระกา ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ส่งเสริมฐานะกันดีมาก สุดท้ายก็คือคนปีวอกที่อยู่ในฐานะปานกลางเท่านั้น ส่วนปีอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวมานี้ล้วนเป็นปีที่ไม่ส่งเสริมกัน และอีกสิ่งหนึ่งที่คุณควรคำนึงถึงก็คือ เขาควรเป็นเพศชายที่มีความอาวุโสมากกว่าตัวเอง จะเหมาะกับบุคลิกของสุภาพสตรีที่เกิดปีมังกรไฟมากที่สุด ส่วนคำถามถึงลูกที่คุณเป็นห่วงนั้น เด็กที่เกิดจากคุณแม่ที่มีวาสนา ย่อมนำโชคลาภติดตัวมาด้วยอย่างไม่ต้องสงสัย ตั้งแต่เวลาเกิดของคนที่มีความสุขกายในการใช้ชีวิต เป็นชีวิตที่ไม่ยุ่งยากกับการทำมาหากิน เป็นคนที่ไม่ต้องอาบเหงื่อต่างน้ำ หากลูกทำงานราชการก็จะมีความก้าวหน้า แต่ถ้าหากเป็นคนค้าขาย จะขายดีมีกำไร มีความร่ำรวยเทียมหน้าเทียมตากับเขาได้ แต่สิ่งเดียวที่ลูกควรเอาใจใส่ก็คือ สุขภาพดีๆเงินซื้อไม่ได้ การรู้จักออกกำลังกาย หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มมึนเมา จะทำให้ลูกมีสุขภาพที่ดีไปตลอดชีวิต ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณทำตามความฝันให้สำเร็จได้ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ และนอกจากกำลังใจที่เรามีให้กันแล้วนั้น หากมีพรใดที่ประเสริฐสุด เราก็จะขอให้พรอันประเสริฐนั้น จงดลบันดาลให้คุณและครอบครัว จงมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะคิดหรือหวังในสิ่งใด ก็ขอให้คุณสมหวังดั่งตั้งใจด้วยเทอญ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม